ประเภทของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Personal Computer หรือที่เรียกย่อๆว่าเครื่อง พี ซี หรือที่เรียกว่าไมโครคอมพิวเตอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานตามบ้านหรือสำนักงานทั่วไปค่ะ คอมพิวเตอร์สมุดพกหรือโน้ตบุ๊ก เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีความสามารถในระดับเดียวกับเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล แต่ออกแบบให้มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบากว่า สามารถติดตัวได้โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ คอมพิวเตอร์แบบพกพา คอมพิวเตอร์มือถือ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่พกพาใส่กระเป๋าได้ เช่นเครื่อง พี ดี เอ Personal Digital Assistant หรือที่เรียกว่าผู้ช่วยส่วนแบบดิจิตัล โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่มีความสามารถเป็นคอมพิวเตอร์ได้